เอออยู่แล้วนี่เท่สวัสดีครับผมเคยเท่เกมซีวีหนึ่ง สาม อ่าโอเค เริ่มทำอะไรดีกว่ามา เฮ้ยก็เท่เลยไอ้สัตว์ แล้ววันนี้จะทำอะไรครับ กะเพรากับสลัดฝรั่งทอดได้มา เฮ้ยมาแล้วครับ ข้าเป็ดทอดมาแล้วผมก็สลัดมาแล้ว นี่ครับมาสูตรสอง เออสองเกา จับมือร้อยมาอะไรอันนี้ไม่ดอก ไปอ่ะไปมา รอน้ำมันเดือดนะจ๊ะ กูทำก็ลงนี่น้ำมันเดือดละ นี่ก็เดือดแล้วมา เออใส่ดิ ไม่เหรอ ไงก็น้ำมันเดือดนี่ เปิดไฟเลย คือคำเตือนครับอันตรายแบบสูงสุดด้วย ได้ไม่ได้ เอาเพลงที่ใส่ไปด้วย ไม่เคยใช่ ไม่เคย ไม่เคย ตั้นเลย อ่ะฉันไม่เคยคิด เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วอ๋อ พี่ได้ พี่ เอาเอาเป็นไผ่เนี่ย ใส่ได้ไหม ไปดิ เอาได้ใช่ไหม โอเค หมดยัง ไม่เคย ไม่เคย กันเลย โอ้ โอ้ ฮ่า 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 นี่ที่น่าจะยานหมดนะ ถ้าเพื่อนไม่ได้ก็เอาไปไง ผมรู้แต่แค่อาจารย์แจกให้มันได้ ฉันไม่เคยรู้ โอ้ย โค่นโค่นโค่นแล้วโค่นแล้ว ไอ้เหี้ยตะคิว ตะคิวมันเหแล้วตะคิวที่กูกูได้ ไฟร้อนนะ เพราะว่า
ไปทำไมอ่ะมันติดพอดี
ไม่กระเทียมดำ เนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยดำมาเนี่ย มา อ๋อ เยอะไหม เยอะเลย ใหญ่จริงเลยอ่ะลูกค้าเยอะวันนี้ ตอนนี้พอมา เอา เอานี่ก่อน มา หอมน้ำมันนิดนึงไหม โอ้ยตะคริวขึ้น ตะคริวขึ้นตอนนี้
มีไหมสีไหม
อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาไว้ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ มึงเอามา มึงขับไปกวนอยู่ ไอ้เหี้ยตะคริว เหี้ยวันนี้จะ อ่ะ หน้าไม่ได้
หมูทอดลงเลยไหม
ลงเลยมาสลัดเศษทอด โอ้ ลงเลยเพื่อน โอ้ โอ้น่าตกคลิปน่าตกคลิป เอาลงเอาลง
ไม่ได้แล้วเนี่ยเลื่อนแล้ว
นี่นี่ได้ไหม ระบุคลิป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  โคตรเท่ เฮ้ยได้ไงวะ นี่ไงเออหัวหลาดไหม
เออนั่นแหละ
มาป้องกันไอ้
อู้
รอบข้างอ่ะ แล้วเอาไปพาลงเลยมา เดี๋ยวกูขอบี้หมูแป๊บนึง
กูว่าทำทำนี้เลยมึงผัดกะเพราส่วนกูทำฝรั่งเศสทอด
เออได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูมือทำผัดเพราเดี๋ยวกูทำฝรั่งเศสทอดอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยกูว่าวันนี้น่าจะทอดหมดเลย
อ๋อคอมหมดเลยน่าจะวันนี้วันเดียว มาพร้อม ไปเลย โอ้ไอ้กูได้อันนี้ได้อันนี้เดียว ไปแล้ว โอเคเก็บเก็บที่เหลือ เห็นไหมโคตรเท่ กำเท่เหมือนพวกเราได้เลยครับก็มาดิ เท่ไฟลุกด้วยเป็นไงอ่ะ
เนี่ย
อืมไฟโซมก็มาแข่งได้
เนี่ย
กะเพราไฟลุก
เดียวเนี่ยกูว่าได้ลงสองรอบ
สองรอบเลยเหรอเพื่อน
โอ้เดี๋ยวก็จะกรอบเนี่ย เฮ้ยว่าตั้งชื่อคลิปนี้เลยทำผัดกะเพราแล้วและไฟ
เออ ทำกับผัดกะเพราแอนแอนเฟรนช์ฟรายด้วยนะทำเฟรนช์ฟรายด้วย นี่ครับทำกะเพราให้เล็กลงก่อน
ดำดำติดตู้เย็น
ถ้าดำดำติดตู้เย็นเลยเหรอวะ โอ้โค้งสวยงามเลขแปดด้วย มา ต่อไป
ก็ไป
ใครอะ เฮ้ยเฮ้ย นี่โคตรเท่ เดี๋ยวเพื่อนจะอยู่นะน้องเพื่อนรับนะ ไป โอ้ โอ้ ใส่เข้ามาโอ้ยมันเฮ้ยโอ้ยมันเลย เฮ้ย ทำได้เปล่าท่านผู้ชมทำได้เปล่า อยากท้าว่ะท้าเลยทำได้เปล่า โอ้ ดูดิทำได้เปล่า เราจะเป็นเด็กอ่า เช็ค เช็คน้ำอ่ะ บาร์เป็นบาร์เทนเดอร์บอกให้เป็นบาร์เทนเดอร์ให้ได้
เฮ้ยทำมันอย่างเงี้ย
กะเพรากับ
โอ้ยโอ้ยกะเพราน่ากินขนาดเลยอ่ะ
การทาเจียวนี้ เอาเจียวนี้
ชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ยังเหรอยังเหรอ
ไอ้นี่ส่งยัง
เฮ้ยลอยให้สุกหมดแล้วถ้ามันลอยอ่ะ ปกติมันลอยแต่แรกละ มันจมมาเออเนี่ยลอยก็สุกแล้ว
ไม่ลอยนะ
เรื่องฮัทเจียวอะไรนี้ อีกที
ชิมหน่อยชิมหน่อย
เรื่องอีกทีนึง
ชิมหน่อยชิมหน่อย
เอาชื่ออีกทีนึงเพื่อน
ฮัลโหล ปัดใจ
นี่ดิ
ปัดใจอ๋อ
เจ้
ก็บอกให้ฮัจิวฮัจิวบอกฮัทเชย
เพื่อนฮัทเจดิ
ฮัทเชย
นี่เออ
หอมมากเลยอ่ะ
หน่อยไหม
เอาอ่ะ
พระราชาได้ไหมพระราชาหลับพระราชา ให้สิบเต็มสิบให้
ไปเลย
ให้เท่าไหร่
ได้เลยได้เลยอร่อย
ให้เท่าไหร่ ให้สิบเอ็ด
ได้เลยอร่อย ระวังน้ำมันลวกมือ
นี่ไงให้ผู้ใหญ่กับจาน
เอาถ้วยตั้งไว้เออไว้ข้างๆแล้วก็ค่อยตัก
นี้
น้ำมันจะลวกมือเอาวางไว้นี่แล้วก็ตักไปน้ำมันจะลวกมือเออมันจะมีจังหวะน้ำมันลวกมือ ระวังระวัง ถ้ามันร้อนๆเนี่ย ถ้วยอะไรก็ช่างยัดเอามากำแล้วตักให้นะเพราะว่ามันจะสมมติเนี่ยถ้าเป็นน้ำแกงอะไรมันลวกมือ เอาวางไว้ข้าง
ร้านเอาไปแล้ว
ไปยก
อร่อยใช่ไหม ได้เต็ม โอ้โห มา
อีกรอบหนึ่ง
เออ กินข้าวเลยดีกว่ามา มากินข้าวมากินข้าวเลย ไอ้ส้มมากินข้าวอ่ะ ฝรั่งเศสทอด มาไว้เลย
อุ้ย
เนี่ยมันก็โดนอย่างนี้เพื่อน
เอาใส่พวกนั้นเดียวดิเนี่ยใส่เนี่ยใส่ไอ เออเอางี้งี้งี้
นี่เหรอ
อะไรนี่นี่นี่เอานี่นี่อ่ะเอาเออใส่นี่ค่อยๆเอางี้ใส่งี้อันตรายเออลองดูสิเออ
โอ้น้ำเยอะไป เพื่อนเอาน้ำลง เออแหละไม่ได้พูดอย่างเงี้ย แต่น้ำปกคลิปแล้วไปที่ ลอง โอ้ทำไมข้าวแบบนี้ดีเลย เราอะไรว่า อร่อย สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ โอ้ข้าวหน้าสมเพชเลยเนี่ย ข้าวหน้าสมเพช เพื่อนดูข้าวดิโคตรสมเพช กูกินแค่นี้ก็ได้ เออ นี่แหละ ข้าวแค่นี้พอที่เหลือมึงเอาข้าวหมดเลย เฮ้ยลองชิมดิ อร่อยไหม บอกว่าอร่อย อืม
กะเพรานี่ผมกินได้ทุกวัน
อ่ะกูเอาแค่นี้ที่เหลือมึงเอาหมดเลย ข้าวระดับภาคกลาง ทำไมมีแต่ส้มมาโอ้โหช้อนแม่งน่าสมเพชชิบหายเลย แต่ตอนเรื่อง ให้สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ ก็อร่อยนะ
เอาละครับแบบลืมกันแล้วกันโอเค โอเค ก็ ดูแล้วโอเคไปจบคลิป
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.